อะหยังตี้เฮาทำเพื่อสังคมนะครับ เป๋นงานศิลปะแล้วมาช่วยสังคมได้นะครับ ผมว่างานศิลปะมันจะมีคุณค่ามากกว่าที่เราจะแสวงหาแต่ผลประโยชน์ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราทำกรอบมือถือเนี่ย ส่วน 10% เนี่ย เราจะช่วยช้างอะครับ ผมคิดว่างานศิลปะน่าจะช่วยในตรงนี้ได้อะครับ เลยอยากจะทำตรงนี้